อ่ะเจอกันยามบ่ายยามเย็นพี่น้อง อีกคลิปหนึ่งเป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยฝนตกบ่ล่ะ ก็หลายพื้นที่เนาะ หลายพื้นที่ก็ได้ คอมเมนต์เข้ามาฝนไม่ตกแห้งแล้ง อืมก็คือว่าน่ะมัน ไอ้ฝนฝนตกบ่ทั่วฟ้าพี่น้อง ฝนตกไม่ทั่วฟ้า ก็ไม่รู้จะว่าแนวไหนนะเนาะ <laughs> ก็รอต่อไปพี่น้องรอต่อไป เพราะว่า คือถ้าสมมุตินะ คือบางคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าหมดหวังแล้วแห้งแล้ง จักสิเฮ็ดแนวใดปีนี้ขาดทุนแล้วแหละอิหยังประมาณนั้น ก็คือพี่น้อง อันนี้ก็มันเพิ่งจะวันที่เจ็ดวันที่แปดสิงหาเองพี่น้องมันเพิ่งจะวันที่เจ็ดวันที่แปดสิงหาเอง เพราะฉะนั้นน่ะน้ำยังไม่มีก็ก็ ก็ยังไม่เป็นไรพี่น้องรอไปอีกพี่น้องรอไปอีก อืมคือ คือผมเชื่อว่าถ้าภายในภายในเดือนสิงหานี่พี่น้อง อืมถ้า ภายในเดือนสิงหานี่ถ้าน้ำมันมานะไม่ว่าจะต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนภายในเดือนสิงหานี่พี่น้อง มันทันอยู่พี่น้องอันนี้พูดถึงว่าสำหรับไอ้ สำหรับข้าว สำหรับข้าวดอกเอ้ยสำหรับข้าวงันข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านั่นแหละพี่น้องมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับข้าวเหนียวกขหกอะไรคือมันยังทันอยู่ เพราะว่าหยังผมถึงว่ามันยังทันอยู่ ก็เพราะว่าคือข้าวชนิดนี้นี่พี่น้องข้าวชนิดนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นข้าวหนักพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลามันมันยังยังทันพี่น้องยังทันอยู่ยังได้อยู่สำหรับไอ้ พื้นที่ไหนที่แห้งแล้งเนี่ยก็ก็อย่าเพิ่งหมดหวังพี่น้องอย่าเพิ่งหมดหวัง อืม คือผมสิเล่าประสบการณ์สู่พี่น้องฟังพี่น้อง อืมเกี่ยวกับการบำรุงข้าวโดยเฉพาะ โดยเฉพาะไอ้การตัดข้าวนี่แหละพี่น้องเออการตัดข้าวเพื่อกำจัดวัชพืชนี่แหละ <coughs> นี่พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็ผ่านไป ยังไม่ถึงอาทิตย์พี่น้องบ่ทันได้ฮอดอาทิตย์ เห็นบ่ข้าวนี่ขึ้น ดูแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะห่างๆพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าใบมันยังไม่เยอะ แต่ถ้าใบมันขึ้นเยอะแล้วนี่มันสิหนาตึ๊บคือเก่าแหละพี่น้อง เออ ก็คือจากไอ้ประสบการณ์ที่ผม ตัดข้าวเพื่อกำจัดวัชพืชเนี่ยเนาะเพราะว่าก็มีหลายคน ก็ ก็คือว่าคือเทคนิคแต่ละคนบ่คือกัน คือบางคนก็ฉีดยาเอาไปฉีดยาเอาช่วงท้าย อันนี้อันนี้ก็แล้วแล้วแต่มักพี่น้องแล้วแต่สะดวก เพราะว่ามันพื้นที่แต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกันแม่นบ่ แต่สำหรับ ประสบการณ์ไอ้ที่ผมเฮ็ดมาเนี่ยสำหรับไอ้ <coughs> การตัดข้าวเนี่ย ผมก็เคยบอกไปแล้วแหละว่าคือถ้า คือถ้าการตัดข้าวนี่อยากอยากจะให้ อยากจะให้มันได้ผลดีอยากอยากที่ให้มันได้ผลดีนี่คือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกำจัดวัชพืชหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบำรุงข้าวเนี่ยเรื่องการบำรุงข้าวให้ต้นมันใหญ่ให้ข้าวมันสะอาดให้มันมีแต่ข้าวคือจั่งแบบนี้นะเห็นบ่หลังจากที่เขาตัดไปแล้วเห็นไหม หลังจากที่เขาตัดไปแล้วเนี่ยมันมีแต่ข้าวอย่างเดียวเลยพี่น้อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหญ้ามันรก คือ คือหลักการและวิธีการตัดข้าวเนี่ยอันนี้พูดถึงมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับข้าวเหนียวกขหกเด้อพี่น้องเด้อ คือหลักการตัดข้าวเนี่ย คือถ้าอยากจะให้มันเขาเรียกว่า อยากจะคือไม่อยาก ไม่อยากให้มันมีผลกระทบนะก็คือ การตัดข้าวนี่ก็คืออย่าให้เกิน อย่าให้เกินวันที่สิบสิงหาพี่น้อง เลทได้สิบห้า สิบห้าสิงหาคือประมาณนี้แหละ ช่วงปลายกรกฎาหรือว่าต้นสิงหาเนี่ย คือถ้าเป็นไปได้ก็คือตัดในช่วงไอ้ ไอ้ปลายกรกฎาต้นสิงหาตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมจนถึงไอ้ห้าสิงหาเนี่ย มันมันจะเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะ ในเรื่องของการสะสมอาหารในเรื่องของการกำจัดวัชพืชในเรื่องของการไอ้ เขาเรียกว่าไอ้ จำกัดในเรื่องของการเจริญเติบโตไม่ให้ข้าวมันมันสูงชะลูดจนเกินไปมันสิพอดีพี่น้อง แต่ทีนี้ก็คือว่าเนาะคือ บางพื้นที่หรือว่าหลายพื้นที่นี่คือ คือเราจะไปทำหรือว่าเราจะไปกำหนดระยะเวลาการตัดแบบนั้นมันก็ไม่ได้ เพราะว่าเนื่องด้วยอะไรล่ะพี่น้องเนื่องด้วย สภาพอากาศโดยเฉพาะเรื่องน้ำเรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่แหละพี่น้องมันไม่มาตามที่เฮากำหนด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไหลตามธรรมชาติ แม่นบ่พอไหลตามธรรมชาตินี่ คือจั่งไอ้ช่วงนี้น่ะแม่นบ่บางพื้นที่ก็บ่มีน้ำแล้วสิเฮ็ดจั่งใดเออจะบำรุงก็ไม่ได้ต้นข้าวก็แคระแกร็น อืมก็คือรอพี่น้องรอให้มันมีน้ำซะก่อนนั่นแหละ เออคือ คือการตัดข้าวนี่สำคัญนี่คือนามันต้องมีน้ำพี่น้องนามันจะต้องมีน้ำเออตัดแล้วมันถึงจะมีประสิทธิภาพพี่น้อง เออถ้านาไม่มีน้ำนี่ตัดไปก็บ่มีประโยชน์พี่น้อง บ่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นนี่ใครที่คิดจะตัดข้าวนี่ หลังจากวันที่สิบสิงหาไปแล้วนี่ ก็ต้อง ก็ต้องทำใจยอมรับพี่น้องทำใจยอมรับในเรื่องของไอ้ ไอ้เขาเรียกว่าผลผลิตมันสิมันสิลดเริ่มลดลงเรื่อยๆพี่น้องเออมันสิเริ่มลดลงเรื่อยๆเด้เพราะว่าเนื่องด้วย ไอ้ข้าวนี่มันมันต้องสะสมอาหารพี่น้องมันต้องสะสมอาหารเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเวลาที่ เวลามันสะสมอาหารได้น้อยนี่ผลผลิตมันก็สิได้น้อยตามพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่เราก็ต้องมาคิดพิจารณาเบิ่ง ว่า หลังจากวันที่สิบสิงหาไปแล้วนี่เฮาสิตัดบ่หรือว่าเฮาสิขังน้ำ หรือว่าเราจะปล่อยทิ้งบ่หรือแนวใดแต่คือผมบอกเลยว่าเดือนสิงหานี่มันมันมันยังทันอยู่พี่น้องยังทันอยู่เออคือประสบการณ์จากที่ผมตัดข้าวมาเนี่ยก็คือว่าเนาะคือแต่ละปีมันก็ไอ้เขาเรียกว่าไอ้ฝนฟ้ามันก็กำหนดบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่จากประสบการณ์ที่ผมเคยตัดข้าวมาเนี่ยช่วงเวลาที่ตัดแล้วมันมีประสิทธิภาพมากที่สุดเออคือว่าง่ายๆคือตัดแล้วเนี่ยมันมันได้ข้าวหลายตัดแล้วนี่มันบ่มีผลกระทบก็คือตัดในช่วงปลายกรกฎาคมต้นสิงหาอืมแต่คือถ้าถ้าหลังจากต้นเดือนสิงหาไปแล้วเนี่ยหลังจากต้นเดือนสิงหาไปแล้วเนี่ยแล้วเราตัดข้าวเนี่ยมันสิเริ่มมีผลกระทบขึ้นเรื่อยๆพี่น้องมีผลกระทบขึ้นเรื่อยๆอืมแต่ผมก็เคยบอกไปแล้วแหละเราต้องดูว่าถ้าเฮาบ่ตัดนี่เรายิ่งจะไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะเออเพราะฉะนั้นเฮาเฮาต้องมาเบิ่งพี่น้องเราต้องมาดูว่าการตัดข้าวเนี่ยมันมันจะคุ้มค่าไหมเออมันสิคุ้มค่าบ่มันสิคุ้มค่าปุ๋ยคุ้มค่ายาบ่ต้องต้องมองจุดนี้หรือไม่ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ตัดเนี่ยแล้วเราใส่ปุ๋ยบำรุงเอาเลยขังน้ำเอาเลยเนี่ยเออมันมันได้ดีกว่าการตัดข้าวไหมหรือยังไงอะไรแบบเนี้ยเออลองเอาไปพิจารณาพี่น้องพิจารณาเออแต่ถามว่าตัดแล้วมีผลกระทบมีผลกระทบแน่นอนพี่น้องมีผลกระทบแน่นอนส่วนจะกระทบมากกระทบน้อยนี่มันก็อยู่ที่เทคนิคอยู่ที่การบำรุงพี่น้องเออเพราะว่าข้าวนี่คือจะตัดล้าหรือว่าสิตัดเร็วสิตัดเร็วตัดช้าเนี่ยมันขึ้นอยู่มันขึ้นอยู่กับสภาพพี่น้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเออเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้องสำหรับพื้นที่ไหนที่ยังแห้งแล้งเออยังแห้งแล้งอืมถามว่าเดือนสิงหาเนี่ยมันตัดได้หมดเดือนนั่นแหละพี่น้องตัดได้ทั้งเดือนนั่นแหละเออเหมือนปีที่แล้วผมก็เคยตัดให้พี่น้องดูเออวันที่ยี่สิบกันยาเนี่ยตัดก็ได้เกี่ยวอยู่พี่น้องเออแต่ว่ารวงข้าวอาจจะเล็กหน่อยเออแต่ถ้าไม่ตัดเลยมันมันก็มันก็ยิ่งไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาวัดกันพี่น้องต้องมาวัดกันดูเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ถ้าจะให้มันถ้าตัดแล้วนี่จะให้มันมีผลกระทบน้อยที่สุดนี่เราก็จะต้องตัดให้มันสูงขึ้นพี่น้องเออตัดขยับให้มันสูงขึ้นเออจากที่ไอ้ต้นเดือนเนี่ยเราตัดกลางลำต้นแม่นบ่ช่วงกลางเดือนเราก็ขยับขึ้นมาเออช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ยเราก็ขยับขึ้นมาอีกเออขยับขึ้นมาตัดปลายปลายยอดยอดมันเออเพื่อให้เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยมันมันมีผลกระทบกับลำต้นเออเพราะว่าลำต้นข้าวนี่มันสำคัญพี่น้องเออเพราะว่าลำต้นเนี่ยมันคือ ก็คล้ายๆกับท้องนะพี่น้องคล้ายๆกับท้องข้าวเพราะว่าถ้าถ้าลำต้นใหญ่เนี่ยข้าวมันก็ฮวงใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัดข้าวแนวใดบ่ให้มันมีผลกระทบก็เฮาก็ต้องตัดให้มันสูงพี่น้องเอออย่าอย่าไปตัดไอ้ลำต้นข้าวเออถ้าเป็น ไอ้หลังจากกลางเดือนสิงหาไปแล้วตัดให้มันสูงๆแน่เพื่อลดผลกระทบพี่น้องเพื่อลดผลกระทบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เฮาก็ต้องมาเบิ่งหน้างานอีกทีหนึ่ง ว่ามันมัน มันข้าวมันสมบูรณ์ไหมหรือว่าไม่สมบูรณ์แม่นบ่ ถ้าข้าวมันไม่สมบูรณ์เนี่ย ผมบอกเลยว่าตัดยังไงยังไงมันก็ มันก็บ่สมบูรณ์ดอกเพราะว่าหยังเพราะว่ามันขาดการบำรุงไง แต่ถ้าข้าวมันสมบูรณ์เนี่ย ถึงเราตัดสูงเนี่ยมันมันก็เขามันก็ยังฮวงใหญ่อยู่เพราะว่าหยังเพราะว่าพื้นฐานพี่น้องพื้นฐานลำต้นมันใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ ลองเอาไปพิจารณาพี่น้องลองเอาพิจารณาเล่าสู่กันฟังพี่น้องเล่าสู่กันฟัง เพราะว่า อันนี้ก็มันมันจะเข้ามันจะเข้ากลางเดือนสิงหาแล้ว สำหรับใครที่พื้นที่ไหนที่ มีข้าวหรือว่าพื้นที่ไหนที่ตัดข้าวเสร็จแล้วก็ก็โชคดีพี่น้องโชคดีไป เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดนากะ ก็ต้องยืดหยุ่นพี่น้อง ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นตามไอ้ ตามสภาพอากาศนั่นแหละ น้ำมาตอนใดก็บำรุงตอนนั้นพี่น้องไม่ใช่ว่าน้ำก็ยังไม่มีเลย กลัวแต่จะหมดเวลามันก็บ่แม่นพี่น้องต้องยืดหยุ่น เราต้องไหลธรรมชาติอย่าไป อย่าไปฝืนธรรมชาติพี่น้องธรรมชาติควบคุมไม่ได้แต่เราสามารถปรับตัวเข้ากับธรรมชาติได้พี่น้อง อ่าก็เล่าสู่กันฟังพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้พาชมบรรยากาศ ท้องนาหลังจากที่ ตัดไปแล้วนี่ยังไม่ถึงอาทิตย์นี่เห็นบอกเขามันขึ้น สวยๆเลยนี่อ่ะโอเคครับผม